สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้มาพ้อก้อยอีกแล้วจ้า ได้เวลาเข้าครัวเฮ็ดอาหารเย็นอีกแล้วจ้า วันนี้จะเฮ็ดเป็นไอ้เบอร์เกอร์ ไอ้ใส่หมูชิ้นนะจ้า ใส่หมูชิ้น จ้าคนเดนมาร์กเขาเอิ้นว่า flæskesteg burger เนาะจ้า อันนี้หมูอันนี้ก้อยเคยเฮ็ดคลิปเฮ็ดแล้วนะจ้าเข้าไปเบิ่งได้นะจ้าถ้าผู้ใดสนใจเนาะ จ้า เฮามาเบิ่งวัตถุดิบกันว่าก้อยใส่หยังแหน่เนาะจ้าไอ้นี่จะเป็น ไอ้แตงดองจ้าแตงดอง ไอ้นี่เป็นไอ้กะหล่ำม่วงดอง อันนี้เป็นมายองเนสสำหรับทาไอ้ตัวขนมปังเบอร์เกอร์เนาะจ้า กันนี่กับหมูอบ ของอันฝรั่งน้อยจะเป็นไก่จ้ะเบอร์เกอร์ไก่อันนี้เป็นชีส แล้วก็มีผักนิดหน่อยจ้ะเพราะว่าไป flæskesteg burger เขาบ่ใส่ผักเนาะเขาใส่แต่พวกไก่ของดองนี่ อันนี้เป็นมันฝรั่งนะจ๊ะมันฝรั่งเขาหั่นมา ก้อยทอดจ้ะทอดกินกับเนาะ จ้ะก้อยก็เอาไก่ทอดแล้วเนาะแล้วเอาโอ๊ตใส่ในขณะที่ร้อนๆจ้ะอันนี้ก็เสร็จแล้วแล้วเอาขนมปังขึ้นปิ้งจ้ะ ปิ้ง เดี๋ยวเราจะมาประกอบกันจ้า จ้ะอันนี้หมูชิ้นที่ก้อยหั่นไว้เป็นชิ้นเป็นชิ้นจ้ะเดี๋ยวเราจะมาประกอบกันจ้า จ้ะเอามาประกอบกัน นี่เฮ็ดให้ฝรั่งหน่อยก่อนเนาะ ฝรั่งหน่อย อันนี้เป็นไอ้มายองเนสสำหรับทาขนมปังนะจ๊ะ ที่นี่เขาเอิ้นอันสลัดบานิชนะจ๊ะนะ
Under, jeg kan ikke have det hvide.
เสียงดังจ้ะ
Den ikke have det hvide, mor. Okay, jeg får også.
อืมพูดมาตาเลย ใส่แตงจ้ะ โปะลงเลย เสร็จแล้วเนาะ
Ost.
อันนี้คนไล เขาอยากกินแบบอยู่ร้านนะจ๊ะแบบมีกระดาษห่อ แม่ก็จะแล้วกระดาษห่อแม่บ่มีก็จะใส่เป็นกระดาษไขจ้ะห่อให้
Jeg hiver.
เพิ่นว่าเวลากินมันจั่งจับง่ายเพิ่นว่า ห่อก็ห่อแบบง่ายๆเลยแหละ กินน้ำมันฝรั่งจ้ะ ประมาณนั้นแหละ นี่แค่นี้ นี่ก็เสร็จแล้วทีหนึ่งจ้ะ ของคนน้อยจ้ะ บ่ใส่หยังจักอย่าง แตงก็อยากกินข้างๆ กินยาก บ้านลูกบ้านนี่เป็นคัก <laughs> กินยากกินแค้น
Fredag, når du kører hjem, der skal du passe på, vi snakker om markeringsstyrke og kraft i vejen. Der er en gaffel, eller hvad?
จ้าทุกคน จ้าทุกคนในเบอร์เกอร์ของก้อยกันแล้วแล้วเนาะก้อยก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้แล้วจ้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังให้กำลังใจจ้า ฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจนำนะจ้า ขอบคุณและสวัสดีจ้า